ด่วนครับผมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด here we go เบนจามินเชสโก้เป็นที่เรียบร้อยครับผม รายงานล่าสุดมีการ here we go เป็นที่เรียบร้อยจากโรมาโน่นะครับผม โอ้โห แสดงความยินดีกับแฟนๆผีแฟนๆแมนยูกันทุกคนด้วยนะครับผมที่ฤดูกาลนี้ได้กองหน้ากันใหม่แบบครบแผงนะครับผมค่าตัวของเบนจามินเซโก้นะครับผมอยู่ที่ 85 ล้านยูโรนะครับรวม add-on นะครับผม ค่าตัวที่จ่ายไปก่อนก็คือประมาณ 76.5 ครับผมบวก add-on อีกประมาณ 8.5 ล้านยูโรครับผม โดยจะเซ็นสัญญากัน 5 ปีนะครับผมตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 2030 เลย โอ้โห คืออันตรายนะครับผมแมนยูฤดูกาลหน้าเนี่ยเกมรุก คุนย่าเซตโก้เอมโมโมโอ้โห น่ากลัวครับผม มารอดูกันว่าฤดูกาลหน้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับผม แต่เบนจามินเชนโก้ครับ ส่วนสูง 195 เซนติเมตร ผมคิดว่าน่าจะกระโดดโหม่งลูกเปิดของดาโลได้สบายๆครับผม